มีใครจำได้หรือเปล่าครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมบอกไว้แล้วนะครับว่ามีคลิปต่อนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมใส่ข้อความไว้ท้ายคลิปเนาะใครดูจบก็น่าจะรู้ดี ซึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเองครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยก็เล่นต่อเนื่องจากคลิปนั้นเลยนะครับไม่มีพักเลยครับเอาง่ายๆคลิปที่ผมเล่นยศเพชรเนี่ยคือคลิปที่แบบว่าผมเล่นต่อเนื่องเลยนะครับก็คืออัดไว้ยาวเลยอัดไว้หลายคลิปเลยนะครับถ้าคลิปที่ผมเล่น ไอ ดี ยศเพชรเนี่ยและเสียงมันแหบๆนะครับไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าผมอัดต่อเนื่องจริงๆครับคือมันไม่ไหวแล้วไง <laughs> ก็จะสังเกตได้นะครับว่าผมเล่นแต่ ไอ ดี ยศเพชรทั้งนั้นเลยช่วงนี้ คลิปนี้นะครับถ้ามันสั้นไปสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับว่ามันเป็นคลิปต่อจากคลิปนั้นเลยนะครับโอเคครับไม่พูดเยอะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค let's go มาแล้ว โอเคสวัสดี อยู่ไหนกันหมด เพื่อนเราตายไหนอะ เซอร์ไพรส์อยู่ไหนอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วดาวอยู่ไหนวะ เอ้าอยู่บ้านกูนี่อยู่บ้านกูเอาไปเลยหนึ่งหนึ่งหัวหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มนะจ๊ะหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะนะจ๊ะ ไป โอ้ ไอกำแพงหาที่มันบั๊กอะผมต้องยิงกำแพงอะ แต่หน้าจอเขาไม่เห็นว่ามีกำแพงนะแต่เราเห็น โอ้ยเล่นลุมกันแบบนี้เลยเหรอฮะ เล่นลุมกันแบบนี้เลยอืมอืมคลิกซ้ายคลิกเดียว โอเค สวย โอเค ปืนไปมันก็ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ แต่ถ้าปืนช้าเนี่ยสิ โอ้ยขวา ขวาเข้า เล่นเล่นล็อกนี่แม่งต้อง แมสคิล แมสคิลอุ้ย เจ็บแล้วมั้งตัวนั้นอ่ะอุ้ยปั๊มเลือดก่อนดิผมได้ยินเสียงกับปั๊มเลือดนะ ซ้ายหลุดแน่เลยกูดูตรงแล้วน่ะ เอ้าเรียบร้อย เย้ ผมเห็นเพื่อนเดินไป กูกูนึกว่าเพื่อนจะยิงได้ โอ้โดนหน้าหลังเลยกูโดนแซนด์วิชเลยเนี่ย กูโดนแซนด์วิชเดินไอ้กูโดนแซนด์วิชเดิน ไหนวะหืม โอ้โหไฮไลท์ไฮไลท์บอนนี่ไฮไลท์โอ้ย มันจะโซยากูแล้วล่าสุด <laughs> มันจะโซยากูแล้ว อืมไม่ตาย เนี่ยมันไม่ตาย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้คนเข้าคนเข้าออกจนผมเริ่มรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ได้เพื่อนมัน คือคนดูอาจจะมองว่าไม่แหลกนะครับแต่ว่า จริงๆมันแหลกนะมันมันกระตุกนิดนึงอ่ะมันกระตุกนิดๆหน่อยๆอ่ะแบบ เอาจริงๆนะพูดตามตรงเลยคือถ้าเล่นมาโคจะรู้สึกได้ นะครับจะรู้สึกได้หน่อยนึง แต่ถ้าสับสดเนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าสับเร็วๆอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกได้หน่อยนึงเหมือนกันนะครับ มันทำให้เสียจังหวะนั่นเอง อธิบายซะยาวเลยไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว ปืนเราไม่แรงพอ หัวหัว dance you know headshot you know อุ้ยไม่ตาย ยิงโดนนะครับแต่ไม่ตาย ยิงกันแบบปุ้งปังปุ้งปังเลยว่าห้องเนี้ย ยิงแบบปุ้งปังปุ้งปังเลย สวย โอ้โหเยอะจัง เยอะจังนะ ตรงกลางฝั่งตรงข้ามนะครับ กลางบ้านเขา สวย เอ้าขวา แหมขึ้นขึ้นลิงนี่คือโดนขวาลูดเลย ยังไงครับ อือหืออุ้ยอุ้ย อือหือ โอ้ยโอ้ กูจะปั๊มยาซะหน่อย โอ้ยไฮไลท์บ้านี่จังหวะนี่ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตายยังโอเคสวยมาตอนนี้วัยรุ่น โห เยอะว่ะดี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  มันจะได้แบบยิงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับ มีปะล่ะไม่มีเนาะไม่มีนะ ไม่มีก็ปั๊มเลือดอีกอะ <laughs> ไม่ได้หรอกมันต้องปั๊มเลยคนเดียว เฮ้ยตัวพิบโอ้ กูเจ็บโอ้โหสองนัดไม่ตาย ดูดิเกินไปว่ะ นี่แน่ โอ้ย ไม่ตายแล้วโอ้โห ทำไมตัวเสริมฝั่งตรงข้ามเยอะจังเลย อืม อืม กำลังยิงตัวหนึ่งเลยแม่ เสียดายเสียดาย นะครับ มีปะน่ะโอเคครับผม โอ้โห ผม เอ็ม วี พี นะครับ <laughs> เอาว่ะ กดต่อไม่ได้ห้องเนี้ยยังไง นะครับกำลังมันๆเลย กดต่อเอา โหร้อยสี่สิบคิวนะครับรอบนี้นะครับเอาละครับผม บันเทิงแล้วครับผมมาลุยกันต่อนะครับ มันแน่นอนรอบนี้ไม่ต้องห่วง วิ่งเข้ารถไฟก่อน ไม่เห็นวะอย่ายิงมั่วเลย <laughs> สวยอืม เอาจริงๆถ้าผมโดนลุมคนเดียวผมก็ไม่ไหวหรอกนะ โอ้โห โดนงัดหัว รถไฟมีตัวหนึ่งครับผมไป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  go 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 เฮ้ยหลังเข้าโอ้โหโดนหลอย โอ้โหไม่น่ารักเลยนะอย่างเงี้ย อือหือ ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว เรียบร้อยดังจวบอ่ะดังจวบเลยอ่ะดังจวบเลยอ่ะ สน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  สนสนสน สวย รถไฟรถไฟได้เปรียบอ่ะตอนนี้ กูจะจอดรถไฟยังไงได้ปะเนี่ย โอเค ศูนย์ ไม่ได้เลย โหไม่ถนัดว่ะ โอ้ยสวย <laughs> สวย nice bro <laughs> nice เลยกูนี่ nice เลยพูดถูกป่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ตายว่ะ อืม ดูเหมือนว่ารอบนี้มันจะไม่ง่ายเหมือนรอบที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนด่านเลนล็อกเนาะ ไม่ตายว่ะ หืม อย่างนี้ก็ไม่มันเดี๋ยว โอ้โห เอ้าหัวหัวโผล่มาก็โดนอีกอะเออคนเข้ามาเรื่อยๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โดนหัวกูอีก ทำไมทำกับผมอย่างงี้อืมทำไมทำผมอย่างงี้พี่ชาย โอ้ไม่ตายว่ะ ใจเย็น เรียบร้อย ต้องมาหลอยแบบนี้เหรอ ยังไงหุย สวย โอ้ย ปวดมือแล้วนะนี่ใจเย็นๆให้พักหน่อยเฮ้ยผมปวดมือจริงนะผมไม่ได้ไอ้นี่นะเนี่ย โอ้ โหยิงอัดเขาเต็มหน้ากากเลยอะไม่ตาย นะครับ อืม ไม่น่าไปวัดเลย โอ้โห กูก็มองหาไปเถอะ <laughs> ไปครับผมลุย อุ้ยแม่งเอ้ย ตัวนั้นมันของผมอ่ะเอ้าโอ้โหเอาหัวมะม่วงกระสุนทำไมอะตัวเอง <laughs> เซลหน่อยขอเซลหน่อยนะครับขอเซลหน่อย เหมือนเหมือนกูเล่นหนังอินเดียเลยเมื่อกี้ เฮ้ยหลอยหลอยอ๋อหลอยอย่างงั้น หลอยฉันคนนี้อย่างงั้น เราตายยังน่ะโอเคสวยโอ้มันมัน ดาวมันขึ้นไม่ทันน่ะ ผมก็ไม่รู้ดิว่าตายหรือเปล่า เรียบร้อย หลังแตกหลังแตกอุ้ยปั๊มยาก่อนเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยใจเย็นดิ สวยสุดยอดอุ้ย โอ้โห <laughs> อยากจะโดนอีก โหมากันเล่เลยนะฝั่งตรงข้าม ปั๊มยาก่อน อือหือกูก็เดินหาไป เฮ้ยเมื่อยแล้วอ่ะอันนี้เมื่อยจริงนะ ปวดแขนแล้ววะ <laughs> มันปวดแขนเฉยเลยแทนจะปวดนิ้ว มันเกร็งแขนนะผมอ่ะเวลาผมเล่นผมเล่นแบบมันมันเกร็งแขนอ่ะ ว้ายกระสุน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  อืมกระสุน โอ้ย เมื่อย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 กูเมื่อยแล้วล่าสุดกูเมื่อยแล้ว กูเมื่อยแล้วนะจ้านะจ้า โอ้ เฮ้ยเมื่อยจริงอะเนี่ย อะไรเกมจะจบวะ โอ้ เริ่มเริ่มพูดอะไรไม่ออกแล้วมันเมื่อยอะคนดู โอ้โห เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยหลับแพ้ เฮ้ยผมไม่ยอมให้ใครไปแย่งที่หนึ่งของผมไปหรอก อือหือกูวิ่งมาอัดอย่างนี้เลยนะอะ วิ่งมาอัดอย่างนี้เลย แมสเชล แมสเชล เดี๋ยว อุ้ย แหม ให้ยิงสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอครับใจร้ายจริงๆเลย หัวกรอบ อืมเอาดิ อือโอ้ยตัวนี้เจ็บแล้วอีตัวนี้เจ็บสวย อืมนี่ถ้า ฉายาเต็มนะบอกเลย ฉายาเต็มนะ เอาดิ
Double kill protection.
โอ้โห อีกอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวยังไงครับผมยังไงครับผม โอเค สุดยอดเลยครับผมแม่
Blue team win.
อยู่ที่หนึ่งแบบตึงๆ ที่อยู่ที่หนึ่งได้ก็แบบว่าอันนี้ไม่ได้จะพูดถ่อมตัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีมด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่กับทีมผมด้วยโหคือทีมผมมีตัวยิงดีๆเลยอะสวยๆเลยอะนะครับ โอเคโหเมื่อยจัดนะครับ นี่ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผมซึ่งต่อจากคลิปที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่า คือเล่นต่อเนื่องนะครับผมคือเมื่อยกูเมื่อยแล้วตอนนี้กูไม่ไหวแล้วไปแล้วพอครับท่านผู้ชมครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm